หรือเป็นเพราะความตั้งใจของอารียาเอง ทุกครั้งที่วายุเดินทางมาถึงต้นไทรใหญ่แห่งนี้ อารียาก็จะปรากฏกายให้เขาเห็นเสมอ บางครั้งนางจะโผล่มาจากเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวกัน ราวกับนางเป็นส่วนหนึ่งของมัน บางครั้งก็ก้าวออกมาจากพุ่มไม้หน้าทึบอย่างเงียบงัน เสียงกระซิบของสายลมดูเหมือนจะนำพานางมาหาเขาเสมอ ทุกครั้งที่เห็นนาง วายุก็รู้สึกราวกับหัวใจพองโตขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ความสงสัยเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความชื่นชมในความงามและพลังลึกลับของนาง เขารู้สึกราวกับว่านางคือผู้ที่รอคอยเขาอยู่มานานแสนนาน อารียาก็เริ่มคุ้นชินกับการปรากฏตัวของวายุเช่นกัน นางไม่ได้หลบซ่อนอีกต่อไป แต่เริ่มแสดงตัวให้เขาเห็นชัดเจนขึ้น ตลอดเวลาที่ได้พบกัน วายุและอารียาเริ่มสนทนากันอย่างเปิดอก